กันตรึมกันตรองนะผมนะร้องไม่เป็นผมไม่ใช่เขมรผมไม่ชอบติดดิน no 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 ผมเป็นศิลปินไม่ชอบเพลงท้องถิ่นผมไม่ใช่กันตรึม บอกว่าอยากขอกันตรึมเพราะผมไม่ใช่กันตรึมผมร้องกันตรึมไม่เป็น
ตอนนี้ครับเข้าสู่เวลาที่แดดร่มลมตกแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้อากาศเนี่ยกำลังดีมากเลยครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยผมนอนตรงนี้ได้เลยครับ เพลินเลยแล้วก็ตามบริเวณชายหาดเนี่ยครับร่มตอนนี้ถูกเก็บเรียบไปหมดแล้วครับเราก็จะเห็นเป็นต้นไม้เนี่ยครับต้นมะพร้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยเออผมว่าใช่ครับน่าใช่ต้นมะพร้าว มองออกไปเจอทะเลครับ สวยงามมากเลยทีเดียว นะครับมีไก่ย่างอยู่ในปาก เข้าทะเลจริงๆครับ
Well, can't you see that it's just raining?
เนี่ยครับหลายๆคนนะครับก็มาใช้เวลาในช่วงเย็นเนี่ยครับมานั่งพักผ่อนอย่างเงี้ยครับมาเป็นคู่กันจับมือกันเดินกันแถวนี้ครับบางคนก็พาลูกมานั่งเล่นทรายนะครับ เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่นมากเลยนะครับเพราะเมื่อไม่มีเก้าอี้โต๊ะแถวเนี้ยครับ คือบรรยากาศของการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็หายไปเลยแต่มันเป็นบรรยากาศแห่งการพักผ่อนครับเข้ามาแทนที่ครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ผมชอบมากเลยครับ ดูแล้วก็เพลินๆสบายๆเลยครับ เนี่ยครับ มีบานาน่าโบ๊ทด้วย
There ain't no need to go outside.
ผมว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นตามชายหาดกันเรื่อยๆดีกว่าครับ
Mama made a baby, really don't mind the practice, 'cause you're my little lady. Lady, lady, love me, 'cause I love to lay you lazy. We could close the curtains, pretend like there's no world outside. Then we could pretend it all the time.
นี่ครับหลังจากที่เราสังเกตชายหาดได้นะครับอย่างเงี้ย ก็ หลังจากนักท่องเที่ยวยกโขยงกลับบ้านไปเนี่ยครับก็จะทิ้งพวกนี้ไว้แล้วครับเป็นขยะครับ ซึ่งคนละชิ้นสองชิ้นเนี่ยก็มีอยู่เต็มทั่วหาดไปหมดเลยครับ ซึ่งจริงๆอะถ้าเราหยิบกลับบ้านไปเนี่ยก็คงไม่มีภาพที่ไม่น่าดูแบบนี้แหละครับ
I shot the sheriff, but I did not shoot the deputy.
Ha, ha, ha. I shot the sheriff.
ครับอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่มาที่บางแสนเนี่ยแล้วเรียกว่า ถ้าได้ทำเนี่ยโอ้โหถือว่ามาถึงแล้วครับ นั่นคือการปั่นจักรยานนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ช่วงต้นหาดครับผมไม่อยากไปดูจนสุดปลายหาดเลยครับผมว่าจักรยานนี่แหละครับเป็นทางเลือกที่เพลินที่สุดแล้วไปครับไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครับจักรยานครับ พร้อมลุยเต็มที่ ถึงแม้ว่าจักรยานเนี่ยจะแบบน่ารักเชียร์ขัดกับคอนเซปต์ผมเหลือเกินแต่ว่าผมจะไปลุยครับ ไป
ดาวเป็นสาวไฮโซ แต่เป็นสาวไฮโซเสราะกราว เสื้อผ้าหน้าผมแพรวพราวแบรนด์เนมแต่หัวจรดเท้าน้องเป็นสาวน้องเป็นสาวไฮโซ เป็นไฮโซไฮโซเสราะกราว ดาวเป็นผู้ดีมีสกุลเกิดในชาติตระกูลที่สูงส่งมาตั้งแต่บรรพบุรุษจริงไหมคะคุณแม่คะ
เป็นความจริงแล้วลูกเอ๋ย
ชุดชั้นในซื้อแบบยกโหลไม่ก็ซื้อเป็นหยุมหยุมละเก้าสิบเก้า กระเป๋าใช้หลุยส์วิสตองเป็นของก๊อปปี้ซื้อที่ชายแดนลาว มือถือใช้แบล็คเบอร์รี่ซื้อที่ตลาดโรงเกลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รีวายป้ายแดงขาด
ตอนนี้บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยก็จะมีผู้คนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าครับก็มาเก็บของกลับบ้านแล้วก็มีคนมาเที่ยวในรอบเย็นอย่างนี้เหมือนกันครับ ซึ่งดูเขาสบายๆทุกคนครับบางคนก็อยู่แถวนี้อย่างเงี้ยมาพักผ่อนกันนะครับ ไปไหนเนี่ย สาวน้อย <laughs> ครับตอนนี้เราก็มานั่งชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินครับ ซึ่งพระอาทิตย์ตกดินเราชมที่ไหนก็ได้ครับแต่ที่นี่มีทะเลคั่นระหว่างเรากับพระอาทิตย์ครับ โอ้เรียกว่าหาดูยากเหมือนกันนะครับบรรยากาศอย่างเงี้ย ผมเพลินมากเลยเนี่ยครับมีความสุขจริงๆครับได้มาบางแสนในวันนี้ครับ ครับ หลังจากเมื่อเช้าเนี่ยนะครับที่ผมตื่นขึ้นมาอยู่แถวลาดพร้าวเนี่ยนะครับบรรยากาศรถติดความวุ่นวายในตัวเมืองเนี่ยครับทำผมปวดหัวเหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้ครับดีนะเนี่ยที่ผมตัดสินใจออกมาเนี่ยเพราะว่าผมเลือกที่แบบว่าจะมาหาความสุขเล็กๆน้อยๆในเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผมมาได้เนี่ยครับก็ออกมาที่นี่แหละครับบางแสนครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ย สร้างให้เรา รู้สึกดีมากเลยครับและซึ่งเราเหมือนกลับมาเติมพลังนะครับกลับไปตื่นเช้าพรุ่งนี้วันใหม่เพื่อไปทำงานเนี่ยแหละครับถ้าใครว่างๆก็ผมว่าแวะเวียนมาได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับมาที่ไหนก็ตามครับผมว่าเราควร รักษาแล้วก็ให้เกียรติสถานที่ด้วยครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโอ้โห มาวันนี้กับมาพรุ่งนี้เนี่ยขยะเพิ่มเนี่ยโอ้โหผมก็ไม่อยากมาแล้วครับ เนี่ยแหละครับ คนละไม้คนละมือครับช่วยกัน หลังจากที่วันนี้เนี่ยผมได้พาท่านผู้ชมครับไปเริ่มต้นกันที่เขาสามมุกครับไปเจอลิงไปให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มาต่อกันที่สะพานเรือนิดหน่อยโหได้เห็นวิถีชีวิตคนของแถวเนี้ยนะครับผมว่าดีเหมือนกันครับและหลังจากนั้นครับเราก็มาเป้าหมายของเราเลยครับเรามาที่หาดบางแสนครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้มาหาดบางแสนในช่วงเย็นเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นความแตกต่างอีกแบบหนึ่งครับเพราะว่าผมไม่เคยอยู่เย็นๆขนาดนี้มาก่อนเลยเพราะว่า อีกอย่างนึงครับหาดบางแสนเนี่ยไปมาสะดวกกับกรุงเทพมากครับคนก็เลยนิยมจะมาเที่ยวพักผ่อนกันสักพักแล้วก็กลับบ้านไป วันนี้นะครับผมได้พา แฟนๆรายการเนี่ยมาเที่ยวทะเลของจริงแล้วครับครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ สำหรับคราวหน้าเนี่ยต้องมาติดตามนะครับกันนะครับว่าโก๋ พาซ่าเนี่ยจะพาเราไปซ่าที่ไหนกันต่อครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากเข้ามาติชมรายการหรือดูรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โก๋ พาซ่า ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยโกจัดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย ชายเป็นลูกกำนันเชียงอยู่ตำบลตะเมียงชายแดนเขมรชายเอ็นติดแพทย์มชชาวบ้านแสกอถึงพนมเปญพ่อบังคับชายเรียนแพทย์ชายว่าไม่เม็ดชายชอบงานอีเวนต์ชายอยากเป็นดีไซเนอร์หรือก็ครูฝึกแดนเซอร์แต่พ่อนั่นแหละ